ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกตั้งค่าดึงหัวที่ติดหัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับพี่ทำการ test มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าใช้ตั้งค่าพี่นะครับก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับเนาะว่าตั้งค่าของพี่นะครับเนาะไม่ต้องตั้งค่าอะไรมากนะครับ ตั้งค่าแค่นิดเดียวหรือว่าตั้งตามพี่นะครับก็คือจะเข้าหัวดีโคตรๆเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเนาะใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าคลิปนี้มีการแจกเพชรด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับ ก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆนะครับ และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตั้งค่าของพี่นะครับจะ test สามระบบนะครับเนาะก็คือ test คนที่ดึงหัวเป็นนะครับเนาะแล้วก็ test คนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง แล้วก็ test กับคนที่ดึงหัวไม่เป็นเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากดึงหัวเป็นนะครับ ต้องดูคลิปไปเลยนะครับ เดี๋ยวพี่จะสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆไปในตัวละกันนะครับเนาะก็คือสำหรับคนที่ดึงหัวไม่เป็นดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปห้านัดนะครับคนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างดึงไปสิบนัดเข้าหัวไปแปดนัดนะครับส่วนคนที่ดึงหัวเป็นเลยนะครับดึงไปสิบนัดนะครับเนาะก็เข้าหัวไปสิบนัดเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับตั้งค่าดึงหัวดีๆนะครับเนาะหรือว่าตั้งค่าดึงหัวฟรีๆนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่ไม่คิดตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้พี่นะครับแค่นี้นะครับก็ดีใจมากๆแล้วนะครับแล้วเอาตั้งค่าของพี่ไปใช้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะไม่แนะนำให้ดูดคลิปไปนะครับเพียงแต่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ดีกว่านะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าแคปวิดีโอนะครับหรือว่าแคปหน้าจอได้ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเราจะมาเริ่มตั้งค่ากันแล้วนะครับจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มจัดกันเลยนะครับก็คนก็คือพี่จะเริ่มจากการตอบสนองนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า อันแรกนะครับก็คือแบบว่าพี่จะเริ่มจากการตอบสนองนะครับเนาะแล้วก็ทั่วไปนะครับให้ทุกคนตั้งอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบได้เลยนะครับถ้าตั้งประมาณนี้นะครับสามารถตั้งได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android หรือว่ามือถือที่แบบว่าเล่น Free Fire ได้ทุกรุ่นในโลกใบนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับตั้งตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกล้อง Red Dot นะครับสำหรับกล้อง Red Dot นะครับก็ให้เราตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับอยู่ที่หนึ่งสี่สองหรือว่าหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกล้อง Red Dot นะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่าเข้าดีนะครับเนาะในส่วนของเรื่องหัวนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเข้าหัวดีมากๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยด้วยกันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็น scope คูณสองนะครับเมื่อหลุดจากกล้อง Red Dot ไปแล้วนะครับต้องได้ใช้ scope คูณสองเข้ามาช่วยหรือว่าปืนปืนนั้นมีแค่ scope คูณสองนะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่เจ็ดนะครับเนาะก็คือไม่ใช่เจ็ดนะครับก็คือ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะครับเนาะหรือว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ scope คูณสี่นะครับเนาะให้ทุกคนตั้งประมาณนี้แล้วกันนะครับอาจจะไปเร็วนิดนึงแล้วกันนะครับก็คือนี่เลยนะครับทุกคนตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับหนึ่งห้าศูนย์หรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งได้เลยนะครับทุกคนเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นตั้งค่าตัวใหม่ล่าสุดนะครับสามารถตั้งได้ทุกคนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็ ตั้งตามกันได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่หนึ่งหนึ่งศูนย์หรือว่าหนึ่งร้อยสิบเท่านั้นนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสามารถตั้งได้นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับสำหรับมุมมองอิสระนะครับก็ให้เราตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับอยู่ที่แปดสิบนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับสำหรับปุ่มยิงซ้ายนะครับเนาะก็คือให้ทุกคนนะครับก็เรียกได้ว่าพูดง่ายๆนะครับเนาะก็คือการควบคุมนะครับพี่แนะนำให้ตั้งตามพี่ตามนี้แล้วกันนะครับก็อันแรกนะครับให้เป็นเริ่มต้นนะครับอันที่สองให้แสดงเมื่อ scope นะครับอันที่สามก็ให้เปิดนะครับอันที่สี่ให้เปิดนะครับและเปิดปิดตามนี้แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าคนไหนอยากตั้งตามนะครับแนะนำให้ตั้งตามนี้แล้วกันนะครับส่วนนอกเหนือจากนี้นะครับสามารถตั้งได้ตามใจเลยนะครับอยากตั้งแบบไหนก็ตั้งได้เลยนะครับถ้านอกเหนือจากนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งตามนะครับเนาะก็ตั้งตามกันได้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือขนาดปุ่มยิงนะครับมีตามนี้เลยนะครับสี่สิบสาม ห้าสิบสาม หกสิบสามนะครับบางคนไม่เข้าใจนะครับก็คือมือถือหน้าจอเล็กนะครับพี่แนะนำให้ตั้งอยู่ที่สี่สิบสามนะครับเนาะมือถือขนาดหน้าจอปานกลางหรือว่าที่ทุกคนเล่นอยู่ในตอนนี้นะครับแนะนำอยู่ที่ห้าสิบสามนะครับทุกคนตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเล่นใน iPad ในคอมนะครับตั้งอยู่ที่หกสิบสามได้เลยนะครับเนาะส่วนลูกศรสีแดงไม่ต้องสงสัยนะครับว่าพี่ขีดไว้ทำไมนะครับเนาะก็คือ สำหรับลูกศรสีแดงนะครับก็คือแบบว่าพี่ขีดไว้แล้วก็ลูกศรนะครับที่แบบว่าเป็นเส้นตรงนะครับก็คือตำแหน่งการวางปุ่มและตำแหน่งการดึงหัวนะครับเนาะก็คือถ้าทุกคนดึงหัวนะครับแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับดึงหัวจากฝั่งที่ตัวเองถนัดนะครับสมมุติว่า ถนัดฝั่งขวาให้ตั้งเป้าอยู่ที่ฝั่งขวานะครับตรงไหล่ของศัตรูและไม่ต้องโดนศัตรูนะครับเนาะเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ขยับออกมานะครับนอกศัตรูแล้วมันก็จะขึ้นหัวเองนะครับเวลาดึงก็สามารถดึงเป็นตัว J ได้นะครับเนาะดึงขึ้นตรงได้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนถ้าพูดถึงเรื่องกราฟิกนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าหลายคนอยากอวดเพื่อนหรือว่าหลายคนอยากเห็นภาพสวยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่า ถ้าอยากเห็นภาพสวยนะครับแนะนำให้ซื้อมือถือแรงๆนะครับเนาะถ้าอยากดึงหัวขึ้นแนะนำให้ตั้งประมาณแบบว่าราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะส่วนมือถือแรงตั้งได้นะครับมือถือกลางแนะนำให้เป็นมาตรฐานหรือว่าราบลื่นนะครับไม่เกินราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับถ้ารู้สึกว่ามือถือตัวเองไม่แรงนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่ามือถือตัวเองแรงๆนะครับตั้งระดับสูงไปได้เลยหรือว่าระดับแม็กไปได้เลยนะครับปิดแค่เงาพอนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งได้ตามนี้เลยนะครับเนาะ แล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือสำหรับเรื่อง ดี พี ไอ นะครับพี่แถมให้ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่า ดี พี ไอ นะครับพี่แถมให้เลยนะครับถ้าคนไหนอยากได้ก็เอาไปเลยนะครับก็ขึ้นให้อยู่ตอนนี้แล้วนะครับเนาะก็แถมให้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะก็แถมให้ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าผล test นะครับที่ได้ก็คือจะได้ประมาณนี้เลยครับเข้าหัวดีเล่นได้ทุกปืนดึงได้ทุกปืนนะครับนะตั้งแต่ที่แบบว่าปืนที่ทุกคนไม่ถนัดจนถึงปืนที่ทุกคนหนัดนะครับเนาะหรือว่าถนัดเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของดีอยากได้ของฟรีนะครับก็คือเข้ามาแล้วนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับพี่จะมีการแจกตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดติดตามหน่อยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งติดตามแล้วกันนะครับทุกคนเออก็จบประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นแบบไหนอะไรไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย